Your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes.
สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวลำโพงตัวหนึ่งที่น่าสนใจจากแบรนด์ Loewe แบรนด์อิเล็กทรอนิกส์เก่าแก่กว่า100 ปีจากประเทศเยอรมัน แบรนด์นี้เนี่ยเขาโดดเด่นเรื่องทีวีตั้งแต่ยุค 1923 เลยครับ จนมาถึงปี 2024 เนี่ยก็ได้ทำลำโพงพกพาออกมา เราเห็นก็แอบแปลกใจเล็กๆนะครับ เพราะว่ามีนักบอลทีมชาติฝรั่งเศสระดับ World Class อย่างเอ็มบัปเป้มาเป็นพรีเซนเตอร์ร่วมออกแบบให้กับลำโพงตัวนี้ โดยที่ตัวลำโพงเขาก็จะสลักโลโก้ KM ชื่อย่อของ Kylian Mbappé ไว้ที่ข้างลำโพงให้เลย ส่วนตัวลำโพงเนี่ยหลักๆคือตัวนี้มาพร้อมกับกำลังขับที่เยอะมากๆถึง 100 วัตต์ และดีไซน์ที่ดูพรีเมียมไม่เหมือนใคร โดยเฉพาะสีที่เรียกได้ว่าแสบตามากๆครับ เป็นสีที่เอ็มบัปเป้เขาเลือกมาเลยนะครับ หรือถ้าใครไม่ชอบสีนี้นะครับ เขาก็จะมีสีดำกับสีเดนิมเรียบๆให้เลือกครับ ส่วนราคาเปิดตัวก็เปิดตัวมาอยู่ที่ 12,900 บาท เขาบอกเลยว่าวางจำหน่ายแค่ 50,000 เครื่องทั่วโลกเท่านั้นครับ เรื่องมาที่ดีไซน์ครับ ตัวนี้เนี่ยมาเป็นทรงกระบอกขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ถ้าถือเนี่ยแนะนำให้ถือ 2 มือนะครับ เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยหนักพอสมควรอยู่ที่ประมาณ 2.2 กิโลกรัม ดีไซน์รวมๆนะครับก็จะดูมินิมอลเลย เป็นตะแกรงสีเดียวเรียบๆรอบตัว ด้านข้างจะเป็น Passive Radiator สลักตัวย่อ เอ็มบัปเป้ ใช้เทคคนละสีกับตัวลำโพงตัดกันสวยมากๆครับ และถ้าตรงนี้เนี่ยซูมเข้าไปดูดีๆ เขาจะสลัก KM ตัวเล็กๆเป็น pattern ทั่วตัว Passive เลย และที่เราชอบมากๆเลยก็คือพวกอุปกรณ์เสริมเนี่ย อย่างสายสะพายหรือสายชาร์จ ให้มาเป็นสีเดียวกับตัวลำโพงเลย เวลาใส่สายสะพายเนี่ยก็ดูคุมโทนสวยดีครับ ส่วนการตั้งวางของเขาเนี่ยก็หลักๆสามารถตั้งวางได้2แบบ ก็คือวางแบบแนวตั้ง หรือใครจะวางแบบแนวนอนก็วางได้ครับ ส่วนด้านปุ่มที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มแบบ physical อันนี้กดลงไปได้เลย ไล่มาตั้งแต่ปุ่มเปิดปิด ปุ่มบลูทูธ ปุ่มปรับเบสและปรับเสียงแหลม หลักๆให้มาแค่ 4 ปุ่มเท่านั้นครับ แต่จะใช้งานได้หลายคำสั่ง อย่างการกดค้างที่ปุ่ม Treble เนี่ยก็จะเป็นการเล่นเพลงถัดไป และปุ่มเบสเนี่ยถ้ากดค้างก็จะเป็นย้อนเพลงก่อนหน้า ส่วนขวาสุดจะเป็นแถบไฟแสดงผลหลักๆเอาไว้ปรับ volume วิธีการปรับก็เอานิ้วไปแตะได้เลยนะครับ แล้วก็เลื่อนปรับมากน้อยขนาดไหนก็จะมีไฟแสดงผลบอกนะครับ หรือถ้าปรับเบสก็กดที่ปุ่มเบสก่อน แล้วก็เลื่อนปรับเสียงเบสได้เลยครับ ในด้านการเชื่อมต่อเนี่ยเขาก็ให้บลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.3 มารองรับการเชื่อมต่อแบบ Two Wireless Multi Pairing หรือเรียกง่ายๆว่า Party Mode รองรับการเชื่อมต่อได้ทั้งหมดถึง 14 ตัวเลย การเชื่อมต่อก็ไม่ยากครับ โดยกดที่ปุ่ม Multi Pairing ที่ตัวหลักก่อน แล้วกดเพิ่มตัวที่ต้องการเชื่อมต่อเพิ่มได้เลยครับ
Blazing light, see it all bright. You were never right. Life, apologize. Too soon to say I'm fine. Too soon to say I'm fine.
ส่วนการเชื่อมต่อแบบมีสายเนี่ยก็สามารถเสียบสายออก 3.5 เขาก็จะซ่อนอยู่ใต้ซิลิโคนพร้อมกับพอร์ต Type C เลยครับ ซึ่งสเปคการกันน้ำตัวนี้เนี่ยกันได้แค่ระดับ IPX6 เท่านั้น ก็สามารถกันน้ำสาดหนักๆได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถลงน้ำจุ่มน้ำได้นะครับ จุดนี้ก็ต้องระวังด้วย ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 24 ชั่วโมง และยังมาพร้อม Built-in Microphone เอาไว้ใช้คุยโทรศัพท์คุยงานผ่านเจ้าลำโพงตัวนี้ได้เลยครับ ต่อที่เรื่องเสียงเลยนะครับ ตัวนี้ก็จัดเต็ม เป็นระบบเสียงสเตอริโอ 2.0 โดยให้ driver มาเยอะถึง 4 ตัวเลยนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นวูฟเฟอร์ขนาด 2.75 นิ้ว 2 ตัว และ tweeter ขนาด 1 นิ้ว 2 ตัว ส่วนด้านข้างก็จะเป็น passive อีก 2 ตัวช่วยขับเสียงเบสให้ดีขึ้น ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 50 เฮิรตซ์ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์ครับ ให้กำลังขับทั้งหมดทั้งมวลที่ 100 วัตต์ ถือว่าเป็นลำโพงที่ให้เสียงดังมากๆเลยครับส่วนแนวเสียงจะเป็นยังไงถูกใจไหมลองไปฟังกันดูครับ
It's colder again, but I know we'll be warm sitting by the fire and dream.
Gotta find a lover, baby, 'cause I need a fix tonight. My body starts to ache, oh, deep inside, I can't live alone.
Baby, I just wanna take you home. So lose the grip and make it on your own. Yeah, you got a glass of
Dummy. Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love 'em dark skin, brown skin.
โอเคครับ ภาพรวมเสียงต้องบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ฟังสนุก ให้เสียงใหญ่และอุ่น ย่านเสียงสูงเนี่ยก็จะมีความสดพุ่ง ลอยเด่นออกมาเลยครับ ย่านเบสเนี่ยทำได้ดีเลยครับ ให้แรงปะทะลูกใหญ่ ฟังสนุกแถมมีความลึกด้วย ที่สำคัญก็คือไม่ไปกลบย่านเสียงกลางกับเสียงสูงเลย ส่วนย่านกลางนะครับ จากที่ฟังดูจะถอยไปเล็กน้อย ให้เสียงร้องไปทางอุ่นหนา ฟังสบายหูครับ ด้านเวทีเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าเท่านั้น เพราะว่าตัว driver ที่เขาจัดเรียงมาเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนความกว้างก็ไม่ได้กว้างมาก จัดว่ากระชับ แต่การแยกแยะรายละเอียดเครื่องดนตรีแต่ละย่านก็ทำได้ดีไม่มีปัญหาครับ ภาพรวมก็จะเหมาะกับแนวเพลงหนักๆอย่างป๊อป ร็อก หรือเพลงแดนซ์เลยครับ ส่วน EQ ปรับได้แค่นิดหน่อยครับ ปรับได้แค่ย่านเบสกับย่านเสียงสูงก็กดที่ตัวลำโพงได้เลยครับ
Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego, your ego, your undenying, undying ego. Oh, look here he goes, stepping on toes with his humble lacking everlasting ego. Oh, here he goes, here he goes.
ก็สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ loewe We Hear Pro ก็เป็นลำโพงพกพาที่เสียงใหญ่ สีเจ็บจี๊ดจากท่านประธานเป้ เป็นลำโพงที่ดีไซน์ดีมากๆ ตั้งแต่ลำโพงยัน accessory เลยครับ แถมเรื่องเสียงเนี่ยก็น่าจะตอบโจทย์คนที่ฟังเพลงสนุกๆ เปิดในปาร์ตี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยครับ ใช้งานจบในตัว ไม่จำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชันครับ แต่ด้วยราคา 12,900 เนี่ยก็บอกเลยว่าในตลาดมีให้เทียบหลายตัวเลยนะครับ อย่าง Marshall Q-Burn 2 JBL Xtreme 4 หรือว่า Klipsch Groove XXL ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกในราคาเดียวกันที่ยังน่าสนใจอยู่ครับ ก็ใครที่สนใจเจ้าลำโพง เอ็มบับเป้ ตัวนี้ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ และถ้าชอบคลิปรีวิวของเรายังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กับ Channel mercular ด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ